สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะมาพบกับคุณครูวันในวิชาคณิตศาสตร์อ่าซึ่งในคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องใหม่ด้วยกันนะคะเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่สองกันแล้วเนาะซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะคุณครูให้เด็กๆทำการบ้านสองข้อเนาะลงในสมุดใช่ไหมคะแล้วให้ถ่ายรูปส่งลงในลิงก์ที่คุณครูส่งไปให้ในใต้คลิปหรือในโน้ตนั่นเองนะคะอ่าถ้าไม่ได้จริงๆหรือไม่สะดวกจริงๆส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้อ่าไม่ต้องถ่ายทั้งหมดในสมุดมาให้คุณครูนะคะส่งแค่การบ้านที่คุณครูให้สองข้อในคลิปเมื่อตะกี้นะคะคุณครูบอกไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วถ่ายรูปแค่สองข้อที่คุณครูให้การบ้านไปส่งมาให้คุณครูนะคะในลิงก์ที่คุณครูให้ไปเนาะแล้วก็ แปะชื่อเอ้ยไม่ใช่ชื่อแปะชั้นกับเลขที่มาให้คุณครูด้วยนะคะถ้าไม่แปะมาให้หนูถ่ายในสมุดมาเนี่ยมันไม่มีชื่อหรือมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นของนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูไม่สามารถที่จะเช็คได้ว่างานที่ส่งมานั้นเป็นของผู้ใดนะคะอ่ะคราวนี้นะคะจะต้องถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูสองข้อเท่านั้นนะคะของการบ้านครั้งที่แล้วเนาะเออสองข้อถ่ายส่งมานะคะถ้าส่งในลิงก์ที่คุณครูให้ไปไม่ได้ส่งไปในแชทส่วนตัวคุณครูนะคะเขียนเลขที่กับชั้นมาด้วยเออแล้วคราวนี้เนาะเราก็จะมาดูเรื่องใหม่กันก่อนอื่นนะคะถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าเรียนนะคะเหมือนเดิมนะคะลงชื่อเข้าเรียนด้วยนะคะให้คุณครูด้วยนะคุณครูจะได้เช็คยอดว่ามีเด็กคนไหนที่เออมีเด็กที่เรียนกันกี่คนนะคะคุณครูจะได้ทราบเนาะอ่ะแล้วก็มีสามช่องทางเหมือนเดิมนะคะใครยังไม่ได้ลงชื่อจบคลิปนี้ไปลงชื่อด้วยนะคะของวันพฤหัสนี้พฤหัสนะคะที่เก้าเนาะอ่ะไปดูก่อนอ่ะของวันพฤหัสที่เก้านะคะ มีวิชาไหนเช็คให้หมดเลยของวันพฤหัสที่เก้าอ่ะอย่าเช็คเกินเด้ออ่ะ ต่อไปนะคะในเนื้อหาของวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาเด็กๆเจอโจทย์ปัญหามาหลายรูปแบบแล้วค่ะไม่ว่าจะตอนที่หนูวิเคราะห์วิเคราะห์โจทย์ปัญหา เขียนวาดรูปวิธีคิดจากโจทย์ปัญหานะคะจากการแสดงวิธีทำล่าสุดเลยหาคำตอบเลยล่าสุดที่เด็กๆได้ทำกันไปเมื่อ สองสาม คลิปที่แล้วมาเนาะเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาจะมาสร้างปัญหาให้คุณครูได้อ่านกันเออมาสร้างปัญหาให้คุณครูนะคะไม่ใช่สร้างปัญหาโดยการไม่ทำงานเนาะสร้างโจทย์ปัญหานะคะอ่าในการสร้างโจทย์ปัญหามีทั้งหมดสองแบบนะคะก็คืออย่างแรกเลยก็คือมีประโยคสัญลักษณ์มาให้อ่ามีในรูปของประโยคสัญลักษณ์มาให้เราให้นักเรียนเนี่ยสร้างโจทย์จากประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มากับอย่างที่สองนะคะก็คือให้รูปค่ะมีรูปภาพมาให้ไม่ว่าจะเป็นอ่ะสมมติมีรูปรถ มีรูปรถแล้วก็มีราคาของรถติดมาให้มีรูปบ้านนะคะแล้วก็มีราคาของบ้านติดมาให้อ่ะสมมติคุณครูยกตัวอย่างรถกับบ้านแล้วให้เด็กๆเนี่ย สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นรถกับบ้านเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาให้ได้จะเป็นการบวกหรือเป็นการลบก็ได้นะคะอันนี้ไม่ได้กำหนดอ่าแต่ถ้าเป็นโจทย์ปัญหา เอ้ยไม่ใช่แต่ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างเช่นอันนี้เนาะคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นี้ค่ะอ่าสองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบวกกับหนึ่งล้านห้าแสนเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันนี้ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เขาเจาะจงมาว่าเด็กๆจะต้องสร้างโจทย์ปัญหาที่เป็นโจทย์ปัญหาของการบวกค่ะเออเด็กๆจะต้องสร้างอ่ะคราวนี้คุณครูก็จะมีเด็กนักเรียนทั้งหมด อ่ะห้าคนเนาะยกตัวอย่างในการสร้างโจทย์ปัญหามาให้เด็กๆดูได้ดูกันนะคะคนแรกนะคะเขาเอ่อ ยกตัวอย่างของการสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาดังนี้ก็คือจินดาอ่ะจะกำหนดชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้เด็กๆอาจจะเป็นเออฉันแม่พ่อพี่เป็นชื่อพี่ชื่อน้องชื่อเพื่อนชื่อตัวเองแบบนี้ก็ได้เออหรือจะเป็นชื่ออย่างอื่นก็ได้ค่ะอ่ะมาอันนี้ยกตัวอย่างเป็นจินดาจินดาฝากเงินกับธนาคาร สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะตรงกันเลยกับประโยคสัญลักษณ์ที่ให้มาเมื่อครบปีได้ดอกเบี้ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทอ่ะได้ใช้ได้เหมือนกันจินดามีเงินในบัญชีเท่าใด คราวนี้เด็กๆลอง สังเกตนะคะอ่ะประโยคอ่านแล้วประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นการบวกเพราะว่าได้ดอกเบี้ยใช่ไหมคะก็จะได้เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นแต่เด็กๆลองนึกถึงความเป็นจริง เวลาเด็กๆไปฝากเงินนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเงินเนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ที่เมื่อครบปีแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันจะงอกเงยขึ้นมาเป็นล้านเลยลูก เป็นไปได้ไหมคะ เวลาที่เราฝากเงินเนี่ยดอกเบี้ยเราได้ไม่แค่บาทสองบาทหรือไม่ก็ไม่กี่บาทหรอกค่ะ บางทีไม่ถึงบาทด้วยเนาะ ถ้าเรามีเงินฝากน้อย เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ครึ่งปีเนี่ยมันก็ได้อะอย่างอย่างที่คุณครูเจอเนี่ยได้มากสุดคุณครูได้มากได้มาประมาณเจ็ดบาท เออ เงินหลักหมื่นได้เจ็ดบาท คุณครูไม่ได้ฝากแบบฝากฝากเยอะอะไรเนาะ อ่า สมมติมีเงินติดบัญชีไว้อะ มีได้ดอกเบี้ยครึ่งปีเนี่ยเจ็ดบาท หนึ่งปีก็ได้ประมาณสิบสี่บาท เป็นไปได้ไหมคะว่าเนี่ย เงินฝากสองล้านเราจะได้เงินดอกเบี้ยเป็นล้านเลยครึ่งล้าน เอ้ยครึ่งครึ่งหนึ่งจากที่หนูฝากเลย เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ โจทย์ข้อนี้เป็นยังไงเอ่ยที่เด็กๆสร้างมา ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ไม่เหมาะสมเนาะ เพราะว่ามันไม่สมจริง ไม่สมเหตุสมผลเลย อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างของเด็กคนที่สอง อ่า เด็กคนที่สองนะคะ ได้สร้างโจทย์ปัญหานะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้ได้ว่า จินดา อ่ะ ซื้อที่ดิน เอ่อ ซื้อที่ดิน เอ้ย มันเป็นน้ำเป็นไปได้ ซื้อที่ดิน สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมากกว่าค่าสร้างบ้าน หนึ่งล้านห้าแสนบาท จินดาจ่ายเงินค่าสร้างบ้านเท่าใด อ่ะ คราวนี้นะคะ เด็กๆลอง ลองมาดูว่าไอ้ประโยคสัญลักษณ์ที่เด็กคนที่สองสร้างมาเนี่ย สามารถที่จะเหมือนกับประโยคสัญลักษณ์ อันที่คุณครูตั้งไว้ให้หรือไม่ เอาลองลองมาคิดดูนะคะ จินดาซื้อที่ดิน อ่า ซื้อที่ดินลองเขียนเป็นวิธีคิดละกันเนาะ วาดรูปดูนะคะ อ่า ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือที่ดินนะคะ ที่เราซื้อคือ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ซึ่งมากกว่าค่าสร้างบ้าน ซึ่งค่าสร้างบ้านเนี่ยจะต้องสั้นกว่า เออ เพราะว่าที่ดินมากกว่าเนาะ เท่าไหร่เอ่ย ซึ่งมากกว่าค่าสร้างบ้าน ซึ่งส่วนตรงนี้ค่ะ อ่า ขีดเส้นส่วนที่เท่ากันก่อน แล้วส่วนที่เกินหรือส่วนที่มันหายไปตรงนี้คือส่วนที่มันมากกว่าค่าสร้างบ้านอยู่หนึ่งล้านห้าแสนบาท อ่ะ แล้วโจทย์ถามว่าจินดาจ่ายเงินค่าสร้างบ้านเท่าใด ซึ่งค่าสร้างบ้านที่เราไม่ทราบคือตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ เราจะต้องหาตรงนี้ เราลองเขียนประโยคสัญลักษณ์สิคะ อยากหาตรงนี้เราทราบส่วนที่มันมากที่สุดก็คือตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย อ่า เราทราบส่วนที่มากที่สุด เราอยากทราบส่วนที่สั้นใช่ไหมคะ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าเอา สองล้านสามแสนห้าหมื่น เก้าพัน มาลบค่ะ ลบกับหนึ่งล้านห้าแสนเนาะ ลบส่วนที่มันเกินออกไป เราถึงจะได้ในส่วนของค่าสร้างบ้าน แล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ตรงนี้ กับประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูต้องการให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาออกมา คือเหมือนกันไหมเอ่ย ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะคุณครูให้ไปเออสร้างประโยคเออสร้างโจทย์ปัญหาที่เป็นการบวก แต่พอเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่เด็กๆสร้างออกมาแล้ว กลายเป็นการลบค่ะ อ่ะ คราวนี้มันไม่ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาที่นักเรียนคนที่สองสร้างมานั้นเป็นยังไงเอ่ย ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันได้ประโยคสัญลักษณ์ไม่เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้ไปดูเด็กคนที่สามค่ะ อ่ะ เด็กคนที่สามนะคะ ได้สร้างโจทย์ปัญหาออกมา เป็นจินดาซื้อที่ดิน อ้าว ซื้อที่ดินเหมือนกับคนที่สองเลย เด็กคนนี้แหม มันเอาของเพื่อนมาดัดแปลงนะคะ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งน้อยกว่าค่าสร้างบ้าน อ่ะ เห็นไหมคะ เด็กคนนี้ฉลาดเลย เห็นเพื่อนคนที่สองตอบไม่ถูกนะคะ ก็เลยลองเอาโจทย์ของเพื่อนมาเปลี่ยนใหม่นั่นเอง เออ อ่ะ แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ไอคนที่สองเนี่ยเขาบอกว่า ซึ่งมากกว่าค่าสร้างบ้านใช่ไหมเอ่ย อ่ะ แต่เด็กคนที่สามนี้ อ่ะ ลองเปลี่ยนค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นจากมากกว่าเป็นน้อยกว่าและ อ่ะ น้อยกว่าค่าสร้างบ้านหนึ่งล้านห้าแสนบาท แล้วโจทย์ถามเหมือนเดิมเลย จินดาจ่ายเงินค่าสร้างบ้านเท่าใด อ่ะ คราวนี้เราลองมาแสดงวิธีคิดหรือลองวาดรูป เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดูเนาะ อันนี้ค่าสร้าง เออ ที่ดิน ที่ดิน อ่า ที่ดินนะคะ ที่ดินสองล้าน สองล้านสามหมื่น เอ้ย สองล้าน สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะ แล้วน้อยกว่าค่าสร้างบ้าน อ่า ค่าสร้างบ้าน ค่าสร้าง อ่ะ คุณครูเขียนย่อๆ แสดงว่าค่าสร้างบ้านจะต้องยาวกว่านะคะ อ่ะ น้อยกว่าค่าสร้างบ้านเท่าไหร่เอ่ย นี่ขีดเส้นตรงส่วนที่มันเท่ากันก่อน ส่วนที่มันหายไป อ่ะ ส่วนที่มันหายไปตรงนี้คือส่วนที่ที่ดินมันน้อยกว่าค่าสร้างบ้าน หนึ่งล้านห้าแสนบาท อ่ะ แล้วคนนี้เขาถามว่าจินดาจ่ายเงินค่าสร้างบ้านเท่าใดใช่ไหมคะ เขาหาให้เราหาส่วนของค่าสร้างบ้านทั้งหมดที่ยาวๆส่วนนี้เลย เราทราบส่วนที่สั้นตรงนี้แล้วเนาะ อ่ะ ทราบตรงนี้แล้ว ค่าที่ดินแล้วก็ทราบส่วนที่มันเกินออกมา เพราะฉะนั้นอยากทราบทั้งหมด อยากทราบทั้งหมดที่เป็นแนวยาวมาเลย เราจะต้องเอา ที่ดินกับส่วนที่น้อยกว่าตรงนี้เอามาทำอะไรกันเอ่ยเอามาบวกกันเออเราได้แล้วเนี่ยเราจับบวกกันตรงกับที่คุณครูให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกมาเลยเนาะเพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะที่เด็กคนที่สามสร้างขึ้นมานั้นเป็นยังไงเอ่ยใช้ได้นะคะเพราะว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเหมือนกับที่คุณครูให้ทำนั่นเองอ่ะเด็กคนนี้ฉลาดเนาะแค่เปลี่ยนนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วโจทย์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างโจทย์ปัญหาไม่ยากค่ะถ้าเด็กๆเจอโจทย์ปัญหาบ่อยๆเนี่ยสามารถเอาโจทย์มาดัดแปลงได้เออแต่ต้องคำนึงถึงความสมเหตุสมผลความสมจริงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูคนที่สี่ อ่ะโจทย์ปัญหาของคนที่สี่นะคะได้สร้างขึ้นมาบอกว่า อ่ะ จินดาซื้อที่ดินอ่ะซื้อที่ดินเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะมันมีจำนวนจำนวนตัวเลขที่มากเนาะก็จะต้องหาอะไรที่แบบมีมูลค่าเยอะๆในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะเพื่อความสมจริงเนาะจินดาซื้อที่ดิน สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนเดิมอ่ะแล้วเขาบอกว่าจ่ายค่าสร้างบ้านเออคราวนี้ บอกราคาจ่ายค่าสร้างบ้านมาแล้วหนึ่งล้านห้าแสนบาทจินดาซื้อที่ดินและสร้างบ้านเป็นเงินทั้งหมดเท่าใดอ่าคราวนี้เปลี่ยนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ อ่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ ซื้อที่ดินแล้วก็จ่ายค่าสร้างบ้านเนี่ยก็คือหนูเสียเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะหนูก็ต้องเอาค่าที่ดินมาทำอะไรกับค่าสร้างบ้านเอ่ยก็เอามาบวกกันอ่าตรงกับโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้เลยค่ะก็คือให้สร้างโจทย์ปัญหาที่เป็นประโยชน์สัญลักษณ์การบวกเนาะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ถูกต้องง่ายๆด้วยเนาะไม่ไม่ซับซ้อนอะไรเลยโจทย์ข้อนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาอย่างแรกเลยเด็กๆจะต้องดูว่าอ่ะอันนี้ถ้าเป็นถ้าคุณครูกำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้เนาะให้ดูว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบนะคะแล้วเด็กๆเนี่ยสามารถนำประสบการณ์ที่เด็กๆเจอโจทย์ปัญหาต่างๆที่ผ่านมานะคะลองเปิดดูตัวอย่างในหนังสือดูในแบบฝึกหัดส่งคุณครูมาเนาะดูในหนังสือได้ค่ะมีโจทย์ปัญหาหลากหลายแบบเลย สามารถที่จะนำมาปรับเปลี่ยนหรือมาดูเป็นตัวอย่างว่าเอ๊ะเราควรจะสร้างแบบไหน หรือลองใช้จินตนาการของเราก็ได้เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะคะคุณครูแนะนำให้เด็กๆลองเขียนประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ที่หนูสร้างขึ้นมาดูว่าเหมือนกับประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูให้หรือไม่นะคะอ่ะแล้วการบ้านในที่นี้เนาะการบ้านในที่นี้นะคะเหมือนเดิมทำในสมุดเนาะเพราะว่าเด็กๆส่งแบบฝึกหัดคุณคุณคุณครูมานะคะเขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเนาะวันที่เก้านะคะแล้วก็อ่ะเขียนมีทั้งหมดอืม สามข้อ เออสองข้อใหญ่นะคะ มีสองข้อใหญ่ แต่มีข้อย่อยรวมๆแล้วสามข้อ ข้อแรกให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูกำหนดนะคะ การที่หนูจะทำก็คืออ่ะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เขียนในเส้นเนาะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มาอ่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เด็กๆลองไปดูตัวอย่างของในหนังสือได้ค่ะว่าประโยคสัญลักษณ์การลบเนี่ยเราควรจะสร้างแบบไหนเออเราควรที่จะใช้คำพูดแบบไหนนะคะ เราอยากจะตั้งชื่อใคร อยากจะซื้ออะไรหรืออะไรเงี้ยลองไปดูนะคะ คุณครูแนะนำให้ดูตัวอย่างเยอะๆ แล้วก็สร้างโจทย์ปัญหาในตรงนี้เลยค่ะอ่าในส่วนของตรงนี้เนาะหนูก็สร้างโจทย์ปัญหามาเลยค่ะ กี่บรรทัดคุณครูไม่ทราบหรอก อาจจะยาวก็ได้ คุณครูไม่ทราบว่าคุณเด็กๆจะสร้างกันกี่บรรทัดเนาะ สร้างเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าตอบเท่าไหร่เนาะ หาคำตอบให้คุณครูนิดนึง อ่ะแล้วก็อ๋อคุณครูลืม อันนี้หนูเติมตรงนี้ไปด้วยนะคะ และหาคำตอบเนาะ เอาใหม่ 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 อ่าสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์และนะคะ และหาคำตอบ แค่หาคำตอบพอค่ะ หนูก็ใส่คำตอบมาในช่องนี้เลย ช่องสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ เสร็จแล้วข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็จะมีข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ มีทั้งหมดสองข้อนะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่ แล้วคราวนี้มาดูข้อที่สองอ่ะอย่าลืมเขียนเลขที่กับชั้นหรือแปะข้อความมาให้มาให้ด้วยเนาะ แสดงตัวตนนะคะว่าของใคร แล้วก็มาดูข้อที่สองใหญ่นะคะ ก็จะอ่ะให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราอยู่ในเรื่องสร้างโจทย์ปัญหาเนาะ ให้ดูหน้า เก้าสิบเก้า ในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ จะมีรูปมาให้เด็กๆนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาเด็กๆก็สร้างมาเลยค่ะ เด็กๆเลือกได้ค่ะว่าจะสร้างเป็นการบวกหรือการลบนะคะ พอหนูสร้างเสร็จแล้วคุณครูก็ไม่ทราบว่าเด็กๆจะสร้างกันกี่บรรทัดเนาะ อาจจะสองบรรทัดสามบรรทัดนะคะ คุณครูไม่ได้กำหนดเนาะว่าจะให้กี่บรรทัดนะคะ แล้วแต่อยากจะสร้าง คงไม่มีใครสร้างเป็นหน้ากระดาษหนึ่งหรอกค่ะ อ่ะ แล้วก็สร้างเสร็จแล้วหนูก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบเด็กๆเลือกได้นะคะ แล้วก็หาคำตอบมาให้คุณครูนะ อ่า หาคำตอบ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่อยู่ในหน้าของ เก้าสิบเก้า นะคะ สามารถเลือกได้เลย เด็กๆจะไปซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อบ้านซื้อคอนโด เออ แล้วแต่เลือกมาเลยค่ะว่าเด็กๆจะสร้างโจทย์ปัญหาแบบไหนเนาะ อ่ะ อันเดี๋ยวคุณครูก็จะเหมือนเดิมนะ ขึ้นโจทย์ทั้งหมดนะคะให้ในหน้าสุดท้ายหน้านี้เนาะอ่านี้ก็จะมีเห็นไหมคะมีทั้งหมดสองข้อใหญ่เนาะข้อแรกก็มีทั้งหมดสองข้อย่อยแล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือให้ดูภาพจากหน้าเก้าสิบเก้านะคะอ่าข้อหนึ่งก็คือให้เด็กดูว่าให้สร้างประโยชน์สัญลักษณ์อะไรนะเอ้ยให้ให้สร้างโจทย์ปัญหาอะไรเนาะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือให้สร้างโจทย์ปัญหาที่เป็นการลบส่วน หนึ่งจุดสอง ก็คือการบวกนะคะแล้วก็ข้อสองใหญ่ดูจากหน้าที่เก้าสิบเก้านำภาพมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหานะแล้วก็อย่าลืมแปะเลขที่กับชั้นนะคะเขียนมาหรือจะแท็กข้อความนะคะแปะลงไปในรูปก็ได้เนาะแล้วส่งมาที่ไหนนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์นะคะ ลิงก์นะคะให้ส่งผ่าน Drive Uploader นะคะลิงก์ในการส่งงานอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็ในโน้ตไลน์นะคะอ่ะสามารถ ส่งได้สองช่องทางเดี๋ยวคลิปเนี่ยคุณครูจะแบ่งห้องสี่กับห้องสามนะคะห้อง สี่ทับสาม สี่ทับสี่ แบ่งด้วยดูให้ดีๆนะคะส่งให้ถูกห้องนะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปโจทย์ให้ในอัลบั้มสรุปงานอีกทีหนึ่งด้วยนะคะสามารถเลือกดูได้นะอ่ะคราวนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านลองฝึกสร้างโจทย์ปัญหาดูตัวอย่างเก่าๆนะคะดูตัวอย่างในหนังสือก็ได้นะคะ ฝึกดูนะคะแล้วก็ฝึกสร้างดูนะคะแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะอย่าลืมแปะชื่อเอ้ยแปะเลขที่เลขห้องให้คุณครูด้วยทุกหน้านะคะขอบคุณนะคะเด็กๆไปแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะดูแลตัวเองด้วยนะ
อ่าคุณครูลืมบอกเพิ่มเติมไปนะคะเด็กๆว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะคุณครูยังไม่ได้ให้เด็กๆทำแบบทดสอบหลังเรียนในหน่วยที่หนึ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทที่หนึ่งกันด้วยนะคะจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนเนาะแล้วก็ทำแบบทดสอบหน่วยที่สองไปด้วยทีเดียวนะคะบทละสิบข้อเท่านั้นค่ะเดี๋ยวให้ทำใน Google Form เนาะอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะข้อสอบไม่ยากค่ะเพราะว่าคุณครูออกไม่ยากนะคะเดี๋ยวฝากด้วยเนาะไปทบทวนนะคะบ๊ายบายค่ะ